มวยมุมแดงครับ จำกันได้ดีอยู่แล้วครับสตาร์บอยเพชรเกียรติเพชรพบกับมุมน้ำเงินเนียงชันจากประเทศกัมพูชาครับ
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆครับ ดูดีๆครับสตาร์บอยสไตล์เขาอย่างนี้นะครับ ทีมอิหร่านมาเชียร์เยอะเลยครับหลังมุมแดง คิดบวกอย่างเดียวชีวิตสตาร์บอยก็คิดบวกอย่างเดียว
เอาแล้วครับแม่
ประเภทตายเป็นตายครับตายเป็นตายอ้าวตายเป็นตายหวดเข้าก้านคอ
พยายามจะทำศอกกลับครับอ้าวบวกหมัดบวกหมัดอีกแล้ว
แม่ถ้าบรรยายตามอาวุธนี่ลมจับก่อนแล้วครับผู้บรรยายดูครับดูการสาดกันครับ สาดกันไปสาดกันไปเอา ว่ากันครับยาวๆ ของไทยหรือของ
โอ้โห
กัมพูชา
แม่แข้งขาก็ดูป้อแป้ป้อแป้นะครับเนียงชันนักมวยจากกัมพูชาครับ
ดูครับประเภทมาได้ทุกทิศทุกทาง
โอ้ย โอ้โหวางแข้งขวาชายโครงครับลูกนี้
โอ้โห
เอาละครับบวกกันคนละที
ยาวนานสำหรับนักมวยแต่ว่าแฟนๆหน้าจอช่อง8มีความสุขแตกแล้วนะครับสตาร์บอย ทั้งเลือดกำเดาทั้งหางคิ้ว ยังไม่ถึงคู่เอกครับเมาแป๊ดแล้วครับ
ครับพยายามจะคว้าคอครับสาบอยอ้าวแม่เกือบจะตกแล้วเกือบจะตกอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ
ครับตอนนี้เนียงชันนี่ดูเหมือนว่าจะขยันออกอาวุธจริงๆครับแม่แต่ว่าลูกหนักๆนี่ครับ
ก็ให้เหมือนกันครับ
เหมือนกันครับ อ้าวโดนหมัดของซาบอย
สตาร์บอยอีกคนนึงครับ ข้างบนเวทีนี่แกหน้าแกนิ่งเหลือเกินครับ คงจะคิดในใจครับ
เดินเข้าไปต่อครับต่อยหมัดขวา
โอ้โห
โอ้โหแล้วครับแม่ได้เรื่องหรือเปล่าครับ
คิดบวกอย่างเดียวแล้วครับไม่คิดอย่างอื่นครับชีวิตคิดบวกอย่างเดียวคิดบวกอย่างเดียวครับโดนบี้เข้าไปเยอะๆอย่างที่ผมเรียนไว้เจอสตาร์บอยนี่มาแตกทั้งคู่เละทั้งคู่ครับเละทั้งคู่โอ้โห ขออนุญาตเอา กระดาษปิดหน้าก่อนครับ มาแล้วครับเลือดหน้าผู้บรรยายถึงโต๊ะผู้บรรยายแล้วครับเปลอะไปหมดแล้วครับตอนนี้
แตกทั้งคู่นะครับบริเวณตาครับโอ้โหดูครับแม่
โอ้ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับไปนราธิวาสเลยครับ
หมดยกครับหมดยก
ใส่กันไฟแลบครับ
แม่ใช้โอ้โหวางขวายาวๆครับลูกนี้ ขวามาคีบตีครับ
ทีมงานสอนาคินกัมพูชานั้นแตกใต้ตานะครับต่างคนต้องต่างจดจำชื่อกันไว้เลยครับ นั่นแหละครับโดนอีกแล้วครับสตาร์บอยแล้วครับ
เอาบินอีกแล้วบินอีกแล้ว
ต้องตกเวทีครับยังไงต้องตกเวทีครับ ยี่ห้อของสตาร์บอยครับรักษากล้องเท่าชีวิตครับอย่าให้กล้องตก ครับ
เอาละครับคนละเข่าคนละที โอ้โหอาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้
ไปล้มไกลๆไปล้มไกลๆ
อ้าวทีมครับต่อยมา เอาละครับฮึดอีกเฮือกหนึ่งครับทั้งคู่
เลือดนองเลือดนองครับเลือด
ให้ผู้ชมไปทั้งสนามครับชมภาพช้ากันเลยครับ นี่นะครับโอ้โหแข้งขวาของซาบอย
โอ้โห
ได้กันหนักๆครับ
แกต่อยคุ้มค่าเกินค่าตัวจริงๆครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับนี่ครับช็อตนี้นะครับธนาชัยจำนงไม่เกี่ยวอะไรข้างล่างครับต้องมาเป็นตัวช่วยเลยครับ save นักมวยให้ปลอด
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, and the winner is the Red Corner, Thailand.
มุมน้ำเงินเตียโกมาชาโดจากบราซิลครับไปก่อนครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอกจากสมรสแล้วยังมีครูดามนะครับ
โอ้ย
มี
ครับแต่ต้องระวังหมัดของมาชาโดครับ นั่นแหละครับโดนฮุกขวาอีกแล้ว
อ้าวไปแลกหมัดระวังครับอ้าวครับ เจาะต้นขา อ้าวครับ เตะสะบัดก้านคอ
ฟันศอกครับขยับฟันศอกยังไม่ถึงโอ้โหโอ้โห แหมตอนนี้ครับหันมาต่อยลำตัวครับต่อยครับมาชาโด
ดูมาชาโดเองไหลลื่นอย่างต่อเนื่องครับ โอ้โหโดนหมัดเหมือนกันนะคุณต่อยครับมาชาโดเอาแล้วครับเพชรมณีสับศอกกลางศีรษะ
ซ้ายครับเจอฮุกซ้ายเข้าไป
อ้าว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  อ้าวแตกแล้วครับแตกแล้วครับกลางศีรษะของมาชาโด คู่แรก13เข็มครับคู่นี้
เอ้า
อ้าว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 แลกเลยครับมาชาโดไม่มีอะไรจะเสียครับ
เดินเข้ามาครับ
โอ้โห
โอ้ยเจอหมัดขวาอีกแล้วโอ้ยเจอบ่อยๆไม่ดีครับ
ยกแรกนั้นดึงโชว์สายตาทัดเข้าไปอีกแผลหรือเปล่าครับ ยังมองไม่ชัดนะครับตอนนี้อ้า
โอ้ย
วค้อนเลยครับเพชรมณี เอาครับโมโหอุณหภูมิเดือดมาแล้วคุณมารุต
โดนหมัดก็เมาไปเมามาเอาละครับแลกศอกกันอีกแล้ว
เพชรมณีเดินขยี้เสียบครับ ผู้สนับสนุนไม่ผิดหวังครับ
ตีให้เห็นอ้าวเจอหมัดอีกแล้ว 1-2 ครับ
โอ้โห
เพชรมณีตีเข้าไปนั่นเลยครับ
ถ้าดูเผินๆน่าจะแตกด้วยแล้วนะครับ
แตกสักยกสุดท้ายอ้าวโอ้เจอหมัดครับแม่มีมึนครับ
โอ้โอ้โอ้ เมาครับเอาครับอารมณ์ครับดูแล้วได้ความรู้สึก ดูแล้วเป็นการปลุกความสำนึกในการรักชาติ ดูแล้วเกิดความภูมิใจในศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ ไม่ว่าเขาหรือเราชนะจงภูมิใจครับพึมพำพึมพำเล็กน้อยไปดูภาพช้าก่อนครับ
นี่ครับเจอหมัดชุดของ มาชาโดเข้าไปครับ ลูกนี้โดนถีบยันโอ้โหดูต่อยหมัดแม่นจริงๆครับ นี่ก็มาชาโดลูกนี้บินตีครับเข้าสีข้างแต่เรามาดูครับลูกไหนไม่ทราบลูกนี้หรือเปล่าครับ
ดูแล้วกำกึ่งคู่ขี้สูสีครับโอ้โหแต่ว่ากับพลังกำปั้นของมาชาโดท้ายๆก็ต่อยเอาออกอาการเหมือนกันครับ
After 3 rounds of Muay Thai action, and the winner is the Samar! A draw in our main event this evening.